การสร้างผลงานวิชาการหรือข้อมูลกฎที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายไทยเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ข้อมูลกับกฎหมายไทยเนี่ยนะครับเป็นที่รู้จักนะครับแพร่หลายถูกเข้าถึงโดยต่างชาติได้ง่ายขึ้น นั่นหมายความว่าเขาน่าจะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ยได้ดีขึ้นได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้น
หนูคิดว่าในแง่ของ Inclusiveness อะหนูมองถึงความมีตัวตน การยอมรับ คุณอาจจะไม่ต้องเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสิ่งที่เขาเป็นก็ได้ แต่ว่าหนูคิดว่าการยอมรับว่าเขามีตัวตนแล้วเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้มีศักดิ์ศรีด้อยค่าไปกว่าใครอะมันเป็นความแตกต่างหลากหลายอย่างหนึ่งในสังคมนะที่มันเกิดขึ้นได้ ไม่ได้ต่างกับสภาพร่างกายอื่นๆนะคะ หนูคิดว่าความพิการก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็เป็นความหลากหลายหนึ่งค่ะ
หลักสูตรนิติศาสตร์ที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเน้นกฎหมายธุรกิจที่เราเรียกกันว่าหลักสูตรอินเตอร์ที่เราเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็มีวัตถุประสงค์หลักในการสร้าง นักกฎหมายพันธุ์ใหม่นะครับทีนี้เพื่อให้เข้าใจว่านักกฎหมายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันคืออะไรนักกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นมาในหลักสูตร ทั่วๆไปเนี่ยเป้าหมายเนี่ยก็คือว่าต้องการที่จะ ผลิตนักกฎหมายออกมามาเซิร์ฟนะครับ local needs ก็คือว่าความต้องการของคนในสังคมไทยเป็นหลักทีนี้พอเรามีการลงทุนมากขึ้นนะครับธุรกิจของคนไทยต้องไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติมากขึ้นเขาไม่สามารถที่เข้าถึงข้อมูลอะไรต่างๆที่เป็นภาษาไทยได้นะครับหลักสูตรนี้จึงต้องการที่จะตอบโจทย์ ไม่ใช่เฉพาะสำหรับ คนไทยนะครับแต่ว่าเป็นนักกฎหมายของทุกๆคนนะที่เข้ามาติดต่อสื่อสารทุกๆคนที่อยากรู้กฎหมายไทยระบบกฎหมายไทยเนี่ยนะครับเราก็อยากจะให้นักกฎหมายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับสามารถที่จะเซิร์ฟเขาได้นักกฎหมายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายในหลายมิตินะครับตั้งแต่เรื่องของการเรียนการสอนนะครับจากเดิมที่ เราเน้นเรื่องของหลักการทฤษฎีนะครับเราก็พยายามเน้นทั้งหลักการแล้วก็ทฤษฎีแล้วก็เน้นเรื่องปฏิบัติเรื่องที่สองก็คือว่า mindset นะครับก็ต้องถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักกฎหมายของสังคมที่มันกว้างไปกว่าสังคมไทยอะนะครับก็คือว่าเรามองมาถึงสังคมอาเซียนหรือว่าแม้กระทั่งสังคมโลกนะครับประการที่สามนักกฎหมายพันธุ์ใหม่ก็ต้องสามารถที่จะสื่อสารนะครับ ความรู้กฎหมายต่างๆออกไปเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษได้ คนจำนวนมากคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับไม่น่าจะประสบความสำเร็จเพราะว่าโอ้วิชานิติศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ ขยับตัวเนี่ยนะครับในเชิงตอบรับหรือสอดคล้องกับ globalization เนี่ยช้ามาก มันมีความเป็นท้องถิ่นสูงกฎหมายไทยเนี่ยจะมีความ คุ้นเคยกับการเรียนการสอนการใช้กฎหมายไทยเป็นภาษาไทยซึ่งเวลาเราต้องดีลกับต่างชาติเราจะรู้สึกไม่มั่นใจเรารู้สึกจะรู้สึกว่าติดขัดไปหมดความยากก็คือทำยังไงที่จะทำให้ กฎหมายไทยเนี่ยมันถูกแปรรูปมันถูกสื่อสารออกไปเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้น เสียงตอบรับโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเราก็สร้างนักกฎหมายอีกพันหนึ่งเข้าไปเติมเต็มนะครับแล้วก็ไปทำงานร่วมกันกับนักกฎหมายของไทยที่มาจากระบบปกตินะครับแล้วก็ไปทำงานร่วมกันกับนักกฎหมายต่างชาตินะครับมันก็จะทำให้เรียกว่าทำงานกันอย่างสอดประสานกัน แล้วก็เติมเต็มซึ่งกันและกันมากกว่านะครับ คือเรายังห่างอยู่กับมาตรฐานของนักกฎหมายในระดับสากลอยู่มากนะครับแต่ว่าหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นช่องหรือว่าไม่ต้องบอกว่ามันแง้มประตูนะครับคือเปิดใจนะครับก็คือเราก็พยายามสร้าง mindset ใหม่แล้วก็กระตุ้นให้คนนักกฎหมายเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งนะครับของของนิติศาสตร์สากลแต่ว่ามันค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับมันต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วผมคิดว่ามันจะค่อยๆดีมากขึ้นแล้วก็ทำให้นักกฎหมายไทยเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ในการที่จะติดต่อสื่อสารนะครับกับต่างชาติก็จะทำให้วิชานิติศาสตร์ไทยมันน่าจะค่อยๆขยับไปนะครับนะใกล้กับมาตรฐานนะครับสากลเนี่ยมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าก็คงจะต้องใช้เวลาและต้องใช้ความร่วมมือนะครับพลังจากทุกๆฝ่ายครับ
เราก็นิยามว่าตัวเองเป็นสื่อที่ทำงานในประเด็นคนพิการ ก็คือเราเป็นสื่อ ทำหลากหลายประเด็น แต่ตัวละครในเนื้อหาเราเป็นคนพิการ มันต้องเป็นเนื้อหาที่ทำให้คนเท่ากันน่ะ คือเราจะไม่ แน่นอนเราจะไม่บอกว่าเออไม่เชิดชูคนพิการจนเกินเหตุว่าเขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นต้นแรงบันดาลใจ เขาเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาก็ไม่ได้น่าสงสารเหมือนในหลังข่าวภาคค่ำอ่ะ ที่แบบว่าจะต้องบริจาคอะไรเงี้ย คือเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ ที่ไม่ได้เป็นคนพิการแล้วต้องเป็นคนน่ารัก ไม่ได้เป็นคนพิการแล้วต้องเป็นคนดีอะไรเงี้ย คือเขาก็คือคนแค่นั้นเอง หนูคิดว่าจริงๆอันเนี้ยมันน่าจะเริ่มจาก เราเห็นมากกว่าว่าเพื่อนๆคนพิการแล้วก็ตัวเองที่มีความพิการเนี่ยเจอกับอะไรบ้างในสังคม เจอกับความไม่เท่าเทียมยังไงตั้งแต่ในสมัยตอนที่เราเข้าโรงเรียน แล้วเราไม่สามารถหาโรงเรียนไหนที่รับเราเข้าเรียนได้เลย ตอนนั้นก็เริ่มเห็นประเด็นเหล่านี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วยิ่งเราเติบโตขึ้นมาในสังคม แล้วก็ใช้ชีวิตในสังคมเรื่อยๆ เราก็เห็นว่ามีเพื่อนของเราที่ถูกปฏิเสธการเข้าทำงาน หมดโอกาสในการที่จะออกไปนอกบ้านเพียงเพราะว่าแค่เขามีความพิการอ่ะ หนูก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะว่าทำไมเราถึงจะต้องมาทำงานนี้ เพราะว่าเราอยากสื่อสารว่ามันยังมีคนพิการหลายคนนะที่เขาไม่ได้มีโอกาสทางสังคมเหมือนกับคนอื่น หนูมองว่าการการทำให้เสียงของคนพิการที่มันเป็นเสียงเล็กๆหรือว่าเสียงที่คนไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยได้ยินนะหรือแม้แต่ได้ยินก็ได้ยินเพียงเพียงไม่กี่แบบเนาะเราจะได้ยินว่าคนพิการเป็นคนน่าสงสารคนพิการเป็นคนที่ต้องช่วยถูกช่วยเหลือคนพิการเป็นคนที่เราต้องทำบุญให้เขาหรือเราต้องช่วยเหลือเขาเนี่ยที่ผ่านมามันถูกนำเสนออยู่ภายใต้ มายาคติแบบเนี้ยมาตลอดอะค่ะพอหนูคิดว่าพื้นที่ของเราเองจะสามารถทำให้คนทั่วไปที่ไม่ได้มีเพื่อนเป็นคนพิการไม่ได้มีคนรู้จักเป็นคนพิการเนี่ยเขาจะสามารถทำให้คนพิการเป็นคนได้ยังไงเนี่ยหนูก็มองว่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ตรงนั้นนะคะก็คือทำให้เขามาใกล้กันมากขึ้น คนสองกลุ่มที่ไม่อาจจะไม่เคยรู้จักกันเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในสังคมเราคนพิการออกมาข้างนอกก็ลำบากเขามามีตัวตนในพื้นที่ที่คนอื่นมีมันลำบากมากมันก็ทำให้เขาเห็นว่า คนพิการมีชีวิตยังไงคนพิการยังเผชิญกับอะไรอยู่บ้างเราคิดว่าแพลตฟอร์มเล็กๆที่เราทำแล้วเราอาจจะบอกว่ามันเล็กมากๆเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแล้วมาทำให้เสียงคนพิการได้ ได้บอกเล่าว่าตัวเองเผชิญกับอะไรค่ะ ตอนนี้จริงๆมันมาไกลกว่าแบบความความความตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกอะนะคะคือในช่วงแรกเนี่ยเราหวังแค่แพลตฟอร์มนี้มันจะเป็นพื้นที่ของคนทำงานเฉยๆว่าคนทำงานจะสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็สามารถทำงานแล้วก็มีพื้นที่ในการลงได้แค่นั้นเองแต่ว่า มันก็มาไกลเกินกว่าที่เราตั้งเป้าไว้ประมาณนึงแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็เป็นสื่อคนพิการคิดว่าในอนาคตถ้าจะหวังไกลกว่านี้ละกันต่อจากความหวังที่มันมีมาก็หนูคิดว่าในอนาคตคนทำงานเองก็อาจจะได้ไป move ไปทำประเด็นอื่น คือหนูคิดว่าเราไม่หวังว่าเราจะทำประเด็นคนพิการตลอดชีวิตหรอกเพราะถ้าเราทำประเด็นคนพิการตลอดชีวิตนั่นเท่ากับว่าปัญหามันยังมีอยู่เราคิดว่าที่ผ่านมาเราก็พยายามต่อสู้เนาะ ต่อสู้ที่จะทั้ง ทำเนื้อหาต่อสู้ที่จะหาเงินทุน <laughs> แล้วก็คนทำงานเองก็ทำงานเพราะว่าเรายังเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันจะทำให้คุณภาพชีวิตของตัวเราเองและเพื่อนๆคนพิการมันดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็ดีใจมากที่ที่ได้มาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ค่ะแล้วก็หวังว่าในอนาคตอะงานของเราก็จะมีคนเห็นมากขึ้นแล้วคนทำงานเองก็ยังจะคงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ค่ะ